มณโฑแจ้งประชาสัมพันธ์ลูกข่ายมณโฑทราบ มณโฑแจ้งประชาสัมพันธ์ลูกข่ายมณโฑทราบ ในห้วงสุดสัปดาห์นี้จะมีวันหยุดของประเทศเพื่อนบ้านติดต่อกันหลายวัน และจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาพื้นที่เป็นจำนวนมาก เพื่อป้องกันการก่อเหตุร้าย ขอให้ลูกข่ายทุกท่านเฝ้าระวังเป็นพิเศษ โดยเน้นบุคคลต้องสงสัย สิ่งของที่วางไว้อย่างผิดสังเกต และยานพาหนะต้องสงสัยทุกชนิด เน้นย้ำในพื้นที่เขตชุมชนเมือง ตลาดนัด ห้างสรรพสินค้า แหล่งท่องเที่ยว สถานีขนส่ง สถานีรถไฟ ที่จอดรถของโรงแรม หากผิดสังเกตให้แจ้งโดยด่วน มณโฑแจ้งประชาสัมพันธ์ลูกข่ายมณโฑทราบ มณโฑแจ้งประชาสัมพันธ์ลูกข่ายมณโฑทราบ ในห้วงสุดสัปดาห์นี้จะมีวันหยุดของประเทศเพื่อนบ้านติดต่อกันหลายวัน และจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมาก เพื่อป้องกันการก่อเหตุร้าย ขอให้ลูกข่ายทุกท่านเฝ้าระวังเป็นพิเศษ โดยเน้นบุคคลต้องสงสัย สิ่งของที่วางไว้อย่างผิดสังเกต และยานพาหนะต้องสงสัยทุกชนิด เน้นย้ำในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ตลาดนัด ห้างสรรพสินค้า แหล่งท่องเที่ยว สถานีขนส่ง สถานีรถไฟ ที่จอดรถของโรงแรม หากผิดสังเกตให้แจ้งโดยด่วน ขอขอบคุณลูกข่ายมณโฑทุกท่านค่ะ